Artlist dot I O.
บทที่สอง น้ำเสียงอันราบเรียบตลอดจนการจำชื่อเสียงของลูกสาวนายวินได้อย่างถูกต้องของบุตรชายสุดสวาททำให้คุณหญิงอภิรักษ์ภูบาลรู้สึกผิดหวังไม่สบายใจและไม่พอใจขึ้นมาทันทีแต่ท่านก็ไม่กล้าที่จะแสดงอะไรออกมานอกจากพูดว่า ใช่จ้ะลูกสาวของนายวินก็มีอยู่คนเดียวนาง ยายเด็กง่อยนี่แหละ น้องทรายแกยังเด็กอยู่ไม่ใช่หรอครับ พาดาถามอีกด้วยเสียงอ่อนโยนการเอ่ยออกชื่อของเด็กสาวพิการของเขาในครั้งนี้เป็นเหตุให้ถูกมารดารอบคอนและพูดประชดว่า คุณชายซักไซแม่ราวกับจะเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวของเด็กนั่น คำพูดของมารดาทำให้พาดายิ้มน้อยๆด้วยเขารู้ดีว่าไม่ว่ากรณีใดมารดาของเขาย่อมไม่ต้องการให้เขาแต่งงานกับเด็กสาวผู้นั้นในเมื่อเธอเป็นธิดาของนายวินศิรวิทย์ซึ่งเป็นสหายคนเดียวของเจ้าคุณบิดาที่มารดาของเขาชิงชังเหยียดหยามไม่ต้องการคบค้าสมาคมด้วยทั้งนี้เพราะความเป็นคนบ้านนอกไม่ได้สืบสืบเชื้อสายมาจากตระกูลเก่าแก่ของนายวินนั่นเอง ความจริงเรื่องนี้พาดาไม่เคยเห็นด้วยกับมารดาของเขามาช้านานแล้วเขาเบื่อหน่ายความเจ้ายศเจ้าอย่างเหยียดหยามผู้ที่ต่ำต้อยกว่าของท่านมาแต่ไหนแต่ไรด้วยเขาได้ถอดอุปนิสัยใจคอมาจากพญาอภิรักษ์ภูบาลผู้เป็นบิดา ผมจะเป็นเจ้าบ่าวของน้องทรายได้ยังไง ในเมื่อผมไม่ได้รักแกและผมมีโฉมของผมอยู่แล้วทั้งคน ชายหนุ่มพูดเรื่อยๆ แต่แม่ดูคุณชายไม่เดือดร้อนเมื่อพูดถึงเด็กนั่น ท่านพูดเป็นเชิงแยงและตัดพ้อ เพราะขวางหูในน้ำเสียงอ่อนโยนของบุตรชายเมื่อกล่าวคำว่าน้องทราย ผมกำลังจะถามคุณแม่ว่าเราจะทำอย่างไรกันดีสำหรับการเป็นหนี้อวินครั้งนี้ ที่แม่ให้เด็กไปเชิญคุณชายมานี่ก็เพราะแม่รู้ว่าการจะมากรุงเทพของพ่อเพื่อนรักของเจ้าคุณพ่อของคุณชายครั้งเนี้ยก็เพื่อจะมาตกลงกันเรื่องหนี้สินกับเรานั่นเองเพราะเขาคงจะได้ข่าวการกลับมาของคุณชายซึ่งเรื่องมันคงจะไม่มีอะไรมากสำหรับตาเศรษฐีบ้านนอกนั่นนอกจากจะเตรียมมากำหนดวันแต่งงานระหว่างคุณชายกับเด็กง่อยลูกสาวที่ขายไม่ออกของเขาซึ่งหากคุณชายไม่แต่งเราก็ต้องเตรียมเงินเจ็ดแสนไว้ให้เขา แต่เราจะไปเอาจำนวนเงินนั้นมาจากไหน พาดาพูดเบาๆคล้ายลำพึงกับตนเอง ครั้งที่สองนะคล้ายลำพึงกับตนเอง เรื่องนี้แม่เองก็จนปัญญาเพราะข้าวของเพชรนินจินดาที่เรามีอยู่หากแม่นำไปขายจะได้เงินมาอย่างมากก็คงไม่เกินสองแสนห้าและอีกตั้งเกือบห้าแสนเล่าจะไปเอามาจากไหน คุณผู้หญิงผู้เจ้ายศเจ้าอย่างพูดอย่างทุกข์ร้อน ผม ผมคิดว่าจะพูดขอผัดผ่อนกับอวินดีไหมครับ นายอภิรักษ์ภูบาลถามมารดาของเขาอย่างปรึกษาหารือ โอ๊ยป่วยการจากคุณชายในเมื่อสัญญาที่เจ้าคุณพ่อของคุณชายทำไว้กับเขามันมัดตัวของเราเองหากคุณชายไม่แต่งงานกับลูกสาวนายวินแม่กับคุณชายก็จะต้องมีเงินสดให้นายวินเขาเจ็ดแสนแต่ถ้าไม่มีเงินและไม่แต่งงานก็หมายความว่าวัชรเวทของเราจะต้องตกเป็นของเจ้านายวินคนนั้น เห็นไหมลูกว่าเรามันเข้าตาจนแค่ไหน ทางรอดของเรามีอยู่ทางเดียวเท่านั้น อะไรครับคุณแม่ พาดารีบซักถาม ครั้นแล้วเขาก็ต้องรอบถอนใจออกมาเบาๆอย่างคนที่สิ้นหวังและกำลังใจเมื่อได้ยินมารดาตอบว่า หาเงินเจ็ดแสนมาให้นายวิน ผมจะไปหามาจากไหนเงินตั้งเจ็ดแปดแสน คุณหญิงอึกอักลังเลอยู่เล็กน้อยแล้วก็ขยับกายเข้าไปใกล้บุตรชายอีกนิดเมื่อตัดสินใจช่วยออกความเห็นอย่างไม่สู้เต็มเสียงว่า แม่คิดว่าเรื่องนี้คุณชายลองปรึกษาหารือหนูโฉมดูบ้างดีไหมจ๊ะ บางทีแกอาจจะช่วยคุณชายกับแม่ได้ โอ้ ไม่ได้หรอกครับไม่ดีแน่ผมไม่อยากให้โฉมมารู้เรื่องนี้ของเรา พาดารีบปฏิเสธไม่เห็นพ้องด้วย โธ่ จะไปอายอะไรกันจ๊ะคุณชายของแม่ผัวเมียกันแท้ๆคนอื่นที่ไหนจะได้ไปปิดบังแม่เชื่อเหลือเกินว่าเรื่องเนี้ยหนูโฉมจะช่วยต้องช่วยเราได้แน่ๆเพราะคุณพ่อคุณแม่ของแกเท่าๆที่แม่รู้ก็เป็นเศรษฐีอยู่ คุณหญิงพูดเสียงอ่อนหวานแต่พาดายังคงยืนกรานไม่เห็นด้วยกับความคิดของมารดา ผมคิดว่ามันมันไม่เหมาะครับที่เราจะไปรบกวนโฉมเธอเป็นผู้มาทีหลังไม่สมควรที่จะมาเดือดร้อนและรับรู้อะไรด้วยถึงแม้ว่าเธอจะได้ชื่อว่าเป็นภรรยาของผมก็ตาม ถ้าอย่างนั้นคุณชายจะทำยังไงต่อไปจ๊ะ เสียงที่ถามของสตรีผู้เป็นมารดาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อบุตรชายไม่เห็นพ้องด้วย ผมคิดก่อนว่าที่เราจะถูกยึดวัชรเวทเราชิงขายเอาเงินใช้หนี้อวินเสียก่อนไม่ดีหรือ อย่างน้อยเราก็คงจะเหลือเงินพอที่จะไปปลูกบ้านอยู่ใหม่ ซึ่งถึงจะไม่โอ่อ่างดงามใหญ่โตอย่างวัชรเวทมันก็ยังทำให้เราอยู่อย่างสบายไม่มีสิ่งกังวลใจ ชายหนุ่มเปิดเผยความคิดเห็นของเขาอันเป็นเหตุให้มารดากรีดร้องออกมาอย่างตกอกตกใจว่า โอ๊ย ตายแล้วคุณชายของแม่เราจะขายวัชรเวท เราจะขายวัชรเวทไม่ได้หรอกจ้ะขายไม่ได้ ถ้าไม่ขายก็หมายความว่าคุณแม่จะยอมให้อวินยึดวัชรเวทของเราอย่างนั้นเหรอครับ พาดาย้อนถาม แม่ไม่ยอมจ้ะไม่ยอมแม่จะไปอยู่อยู่ที่อื่นไม่ได้นอกจากอยู่ที่วัชรเวท ใครๆคงจะพากันหัวเราะเยาะหากเห็นคุณหญิงอภิรักษ์ภูบาลอยู่ในบ้านซอมซ่อแม่ทนไม่ได้ คุณหญิงอัมพรรีบบอกบุตรชายของท่านพาดาจึงมองดูอย่างอ่อนโยนพลางถามว่า ถ้าคุณแม่ไม่ยอมทั้งสองอย่างเราจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ ก็แม่บอกคุณชายแล้วไงจ๊ะว่าให้ลองพูดกับหนูโฉม ท่านยืนยันคำแนะนำ แต่ผมก็ได้เรียนคุณแม่แล้วว่าผมไม่ต้องการให้โฉมมารับรู้วุ่นวายเดือดร้อนกับเรื่องของเราซึ่งเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ถ้าคุณชายไม่ยอมพูดกับหนูโฉมเราก็ต้องคิดหาช่องทางอื่นต่อไป แต่เรื่องที่จะให้วัชรเวทตกไปเป็นของผู้อื่นแม่ก็ทนไม่ได้เหมือนกันหากว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่คุณหญิงอภิรักษ์ภูบาลจนกรอบจนถึงกับต้องขายวัชรเวทเพื่อใช้หนี้เขาโอ๊ยแม่ทนไม่ได้ทนไม่ได้คุณชายของแม่คุณหญิงอัมพรพูดด้วยท่าทางที่บอกความขยะแขยงและเจ็บปวดปนกันพาดาได้แต่แอบทอดถอนใจอย่างวิตกทุกข์ร้อนและพูดเอออกับมารดาของเขาว่า เอาละครับตกลงเรื่องนี้เราค่อยคิดอ่านว่าจะทำยังไงกันต่อไป แต่อย่างไรอย่างไรผมก็มั่นใจว่าอาวินคงจะยอมให้เราผัดผ่อนบ้างอย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่ง จ้ะคุณชายลองคิดดูให้ดีก็แล้วกันว่าเรื่องที่แม่แนะนำน่ะเป็นยังไง ท่านไม่ยอมละเลิกความพยายามที่จะให้บุตรชายขอความช่วยเหลือจากภรรยาของเขาพาดาจึงยอมรับคำไปตามเรื่องว่า ครับ ต่อจากนั้นเขาก็ขอตัวกลับไปห้องพักคำพูดของเขาในตอนท้ายที่เกี่ยวกับนายวินนั้นทำให้เขาถูกมารดาคอนควักเมื่อเขาเดินพ้นออกมาจากห้องของท่านแล้ว ลูกพ่อ แทนที่จะนึกโกรธเคืองเจ้าบ้านนอกเจ้าเล่ห์ที่หวังจะตะครุบตัวไว้ให้นางลูกสาวง่อยของมันกลับเฉยเฉยซ้ำยังเชื่อมั่นว่าเจ้านายวินจะยอมให้ผัดผ่อน นี่หากไม่มีเมียคงรีบรับเป็นเขยขวัญของเจ้าเศรษฐีบ้านนอกแล้ว โธ่คุณชายนะคุณชาย คุณหญิงอภิรักษ์ภูบาลเฝ้าคิดผิดหวังน้อยใจที่บุตรชายของท่านไม่ยอมชิงชังข้างแค้นศิรวิทย์สองพ่อลูกไปกับท่านด้วย ซ้ำยังไม่ยอมทำตามคำแนะนำของท่านเกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือจากโฉมพิไล ส่วนพาดาอภิรักษ์ภูบาลนั้น การได้รับรู้เรื่องราวต่างๆจากมารดาทำให้เขาหมดความสุข ด้วยพาดายังคิดไม่ออกว่าเขาจะหาเงินจำนวนไม่น้อยนั้นมาใช้หนี้นายวินได้อย่างไร เพราะไม่ได้สังเกตสีหน้าและแววตาท่าทางของสามี โฉมพิไลจึงร่อนถลาเข้าไปหาสามีของเธอเหมือนนกน้อยระเริงลม โอ้ พาดาขา คุณทิ้งโฉมให้อยู่คนเดียวตั้งเกือบสองชั่วโมงเนี่ยค่ะ คุณคุยอะไรกับคุณแม่ท่านคะ นานนาน เธอโอบวงแขนไปรอบคอของเขา พร้อมทั้งเงยแหงนใบหน้าขึ้นถามด้วยเสียงอ่อนหวาน และมองดูเขาด้วยประกายตาหวานฉ่ำ ผม มีเรื่องกับคุณแม่นิดหน่อย พาดาตอบอย่างเสียไม่ได้ เป็นครั้งแรกในระยะหกเดือนที่ได้อยู่ร่วมกันมาที่เขารู้สึกรำคาญและเบื่อหน่ายระคนกันในความซักไซ้ของภรรยา แต่ทำไมนานนักล่ะคะ โฉมคิดถึงพาดาออกค่ะ จะตามไปที่ห้องคุณแม่แล้วสิคะ แต่อายคุณแม่ท่าน เดี๋ยวท่านจะล้อเอาว่าโฉมอ่ะห่างพาดาไม่ได้ โฉมพิไลจีบปากพูดฉอเราะ เหตุผลของการที่เธอไม่ตามเขาไปที่ห้องของมารดาทำให้พาดาสะอึก เพราะเขาคิดว่าการที่เธอไม่ตามเขาไปนั้น ควรจะเกิดจากการรู้ว่าอะไรควรและไม่ควรมากกว่า โฉมเตรียมตัวนอนแล้วหรือนี่ ชายหนุ่มพูดไปอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อเห็นภรรยาของเขาอยู่ในชุดนอนสีส้มอันบางเบา นี่สามทุ่มกว่าแล้วนะคะ โฉมตั้งใจจะนอนตั้งแต่สองทุ่มด้วยซ้ำไปค่ะ เพราะพรุ่งนี้โฉมจะต้องไปหากิ่งเดือนเขาเกี่ยวกับงานของสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนโฉมไงคะ ขืนนอนดึกๆ สวยตายละพรุ่งเนี้ย ถ้างั้นโฉมทำไมไม่รีบนอนเสียล่ะ คอยผมทำไม พาดาพูดยิ้มยิ้ม หากไม่มีพาดา โฉมนอนไม่หลับหรอกค่ะ เธอชะไม้ตาตอบเสียงแผ่วหวาน งั้นคุณควรเตรียมตัวไปนอนได้แล้วที่รัก ผมขอเวลาห้านาทีเท่านั้นสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้า ภาดาบอกภรรยาของเขาเสียงอ่อนโยนพร้อมกับก้มลงจูบที่หน้าผากของเธออย่างเอ็นดูเมื่อคลายวงแขนออกจากรอบเอวคอดของโฉมพิไล และเตรียมจะพาไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอนแต่หญิงสาวคงโอบรอบคอของเขาไว้แน่นไม่ยอมให้เขาผละไปจากเธอภาดาจึงมองดูภรรยาของเขาอย่างสงสัยและบอกเบาๆว่า ผมจะไปเปลี่ยนเสื้อ วันนี้ ภาดารักโฉมน้อยรู้หรือเปล่าคะ โฉมพิไลถามสามีของเธออย่างตัดพ้อ ผมไม่เข้าใจ นายอภิรักษ์ภูบาลพูดอย่างงุนงงภรรยาสาวเจ้าเสน่ห์จึงตอบเสียงอ้อยส้อยว่า ทุกครั้งที่ภาดาจากโฉมไปไหนอ่ะพอกลับมาพบโฉมคุณต้อง อ๋อต้องบอกโฉมว่าชื่นใจ ผมคิดถึงโฉมเหลือเกิน แต่คืนเนี้ยคุณเฉยเมยกับโฉมอ่ะ โธ่เท่านั้นเองเหรอที่รักภาดาหัวเราะเบาๆพลางประคองใบหน้าของเธอให้เงยขึ้นแล้วก็ก้มลงประทับริมฝีปากของเขาลงบนริมฝีปากอันหนาเต็มอิ่มไปด้วยความเย้ายวนของโฉมพิไลผู้เป็นภรรยา คืนนั้นถึงแม้โฉมพิไลจะหลับไปนานแล้วภาดาก็ยังคงนอนลืมตาโพลงอยู่แม้จะพยายามข่มตาข่มใจให้หลับลงสักเพียงใดเขาก็ไม่อาจหลับลงได้แสงจันทร์ที่สาดเข้ามาทางหน้าต่างสาดต้องใบหน้าเอิบอิ่มงดงามของโฉมพิไลให้แลดูนวลใหญ่น่าพิสมัย ทั้งทั้งที่ขณะนี้สายตาของภาดาจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของภรรยาแต่ใจของเขากลับไพร่ไปคิดคำนึงถึงศิรวิทย์สองพ่อลูกซึ่งมีข้อผูกพันและผูกมัดอยู่กับเขา อาวิน น้องทราย หัวใจของเขาท่องทวนชื่อของสองคนนั้นพร้อมกับภาพของชายร่างผอมเกร็งผิวสองสีผู้ยิ้มง่ายหัวเราะง่ายบอกถึงความมีอารมณ์ดีอยู่เป็นนิจของนายวินศิรวิทย์ ก็ปรากฏขึ้นในห้วงนึกของภาดาและติดตามมาด้วยภาพของเด็กหญิงเล็กๆน่ารักซึ่งน่าสงสารด้วยความพิการของน้องทราย เด็กหญิงผู้นั้นหรือที่ท่านเจ้าคุณบิดาของเขาหมายมั่นเป็นนักหนาที่จะได้มาเป็นสะใภ้ ภาดายังจำได้ว่าเขาเคยแลเห็นเด็กหญิงผู้นั้นตั้งแต่เธอลืมตาดูโลกได้ไม่นาน เพราะเขาได้ติดตามบิดาไปเยี่ยมอารัตดา อาวิน เมื่อได้ข่าวว่าคลอดบุตรเป็นหญิง ความเป็นลูกคนเดียวของบิดามารดาไม่เคยมีน้อง ทำให้เขาตื่นเต้นยินดีกับคำว่าน้องที่บิดาจะพาไปดู แม้น้องนั้นจะไม่ใช่สายเลือดของผู้ให้กำเนิดของเขาก็ตาม แต่เมื่อเห็นร่างเล็กกระจ้อยร่อยที่นอนอยู่บนเบาะตัวแดงเหมือนลูกหนู เขาก็แอบส่ายหน้าบอกบิดาว่า น้องไม่เห็นน่ารักเลยครับ ตัวแดงแดงเหมือนลูกหนู น่าเกลียดออก ชายไม่อยากได้หรอก เจ้าคุณพ่อของเขาหัวเราะชอบใจ เสียงกังวาน พลางบอกว่า พอน้องโตอีกหน่อย ก็จะหายน่าเกลียด และน่ารักมาก ชายรู้ไหมว่า อาวินกับอารัตดาเขายกน้องให้ชายแล้ว ตกลงเราก็ต้องเอาน้องกลับบ้านด้วยสิครับ แล้วเราจะเอาอะไรให้น้องกิน ถึงจะว่าน่าเกลียด เขาก็ยังอดห่วงใยไม่ได้ เรายังไม่เอาไปหรอก ฝากให้อาวินกับอารัตดาเลี้ยงไว้ก่อน พอโตค่อยเอาไป บิดาตอบ แล้วอาวินกับอารัตดาไม่เสียดายแย่หรอครับ เด็กชายพาดาอภิรักษ์ภูบาลถามอย่างกังวลและสงสัยปนกัน ซึ่งทำให้นายศิรวิทย์หัวเราะเสียงดัง เมื่อตอบ เมื่อตอบเขาแทนท่านเจ้าคุณพ่อว่า อาไม่เสียดายหรอก เพราะอายกให้คุณชายแล้วนี่ นายอภิรักษ์ภูบาลไม่เคยคิดว่าคำสนทนาโต้ตอบกันของผู้คำสนทนาโต้ตอบของเขากับผู้เกิดก่อนทั้งสอง เมื่อเขายังอยู่ในวัยสิบสองปีนั้น จะเต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้ง ซึ่งเขาเพิ่งจะได้เข้าใจวันนี้เอง อีกครั้งหนึ่งที่พาดาได้ปล่อยให้จิตใจของเขาล่องลอยไปในอดีต ภาพของเด็กหญิงซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ล้อเลื่อนเป็นประจำ ได้ปรากฏซ้อนภาพของทารกน้อยที่ซุกตัวอยู่บนเบาะสีขาวอันอ่อนนุ่ม สิ่งที่พาดาจำได้ไม่เคยลืมก็คือ ดวงตาคู่ที่สวย แปลกประหลาดผิดเด็กอื่น เพราะมันจะทำให้ทุกคนที่พบเห็นเธอบังเกิดความเอ็นดู รักใคร่เมตตาสงสาร พาดาจำได้ว่าเขาพบน้องทรายครั้งสุดท้ายที่จันทบุรีเมื่อเธออายุได้ประมาณเจ็ดปี จริงอย่างที่เจ้าคุณพ่อของเขาพูดเลย ยิ่งโตน้องทรายก็ยิ่งน่ารัก น่าเอ็นดูยิ่งนัก แต่อนิจจาเสียดายที่เธอพิการ ฉะนั้นถึงจะไม่ใช่ญาติ ภาดาก็รักและสงสารน้องทราย ราวกับเธอเป็นน้องร่วมสายโลหิตของเขา และเด็กหญิงพิการผู้นั้นก็มีความรู้สึกต่อเขาไม่แตกต่างกันเท่าใดนัก เพราะหากมีใครไปถามเธอว่า หากไม่มีพ่อ น้องทรายจะอยู่กับใคร เธอก็จะตอบโดยทันทีและไม่เสียเวลาคิดว่า หากไม่มีพ่อ น้องทรายก็ไปอยู่กับเจ้าคุณลุงกับพี่ชายสิคะ และต่อจากนั้นเธอก็จะออดอ้อนเขาอย่างน่ารักว่า พี่ชายให้น้องทรายไปอยู่ด้วยคนนะคะ น้องทรายจะพยายามหัดเดินค่ะ พี่ชายจะได้ไม่ต้องอุ้มน้องทราย น้องทรายจะไม่ดื้อ ไม่ร้องไห้ ไม่ซนค่ะ น้องทราย หากไม่มีโฉมพิไล พี่อาจจะแต่งงานกับเธอก็ได้ แต่ไม่ใช่แต่งเพื่อต้องการให้พ้นจากการเป็นลูกหนี้ของอาวิน พี่จะแต่งงานกับเธอเพราะความสงสาร พี่สงสารเด็กพิการที่จะต้องเผชิญกับโลกกว้างตามลำพังหากสิ้นบุญอาวิน ภาดาคิดคำนึงถึงเด็กสาวพิการด้วยจิตใจอันอ่อนโยน ถ้าคุณหญิงอภิรักษ์ภูบาลมีญาณทิพย์สามารถร่วงรู้ถึงความรู้สึกของบุตรชายท่าน จะมีความรู้สึกอย่างไรหนอ ในเมื่อความคาดคิดที่ท่านประชดประชันเขาอยู่ในความเป็นจริง ในที่สุดคืนนั้นกว่าภาดาจะหลับลงได้ก็ย่างเข้าเขตวันใหม่ พร้อมกับเกิดเกิดความหวังบางอย่างในตัวเด็กสาวผู้นั้นว่า บางทีเรื่องเนี้ย น้องสายคงจะพอช่วยพี่ได้ เราคงจะตกลงกันได้ด้วยดี คุณแม่ ผมขอยืมเงินสักห้าร้อยเถิดครับ รับรองสิ้นเดือนจ่าย ผู้พูดเป็นชายหนุ่มในวัยสามสิบเศษ รูปร่างหน้าตาของเขาอยู่ในเกณฑ์พอใช้ ผิวของเขาขาวต่างกับมารดาที่ผิวค่อนมาทางดำ ซ้ำมีดวงหน้ากว้างใหญ่จนเกินงาม ผิดกับดวงตาที่รีเล็กของบุตรชาย อะไรกัน เมื่อวานนี้พ่อเหลิมก็ขอยืมแม่ไปสามร้อยหมดแล้วหรือ มารดาถามอย่างตกอกตกใจ โธ่กะอีส, สมบัติเงินสามร้อยบาทใช้แป๊บเดียวก็หมด คุณแม่ไม่น่าวอรี่เลย พ่อเหลิม หรือเฉลิมชัย พุทธตาลทอง พูดเสียงอ่อนหวานกับมารดาของเขา วอรี่วอแร่อะไรกันยะ พ่อเหลิมน่ะคงนึกว่าแม่เป็นเศรษฐีกระมัง มารดาพูดอย่างถอนฉิว เปล่า ผมไม่ได้นึกว่าคุณแม่เป็นเศรษฐี ผมขอยืม และผมก็ใช้นี่นา ใช้ กี่ร้อยกี่ร้อยแม่ขี้เกียจจะจำ พ่อเหลิมไม่เคยที่จะหยิบยื่นมาใช้แม่สักครั้ง เมื่อเอาไปแล้ว อย่าลืมนะจ๊ะ ว่าเงินเหล่านั้นน่ะ แม่ต้องกู้เข้ามา คุณนายเฉลาผู้เป็นมารดาพูดคล้ายจะขอความเห็นใจ แต่บุตรชายของหล่อนกลับพูดแย้งอย่างน้อยอกน้อยใจว่า ที่คุณแม่ไปกู้เขามานี่เห็นจะไม่เกี่ยวกับผมหรอก คุณแม่กู้มาส่งให้ยายโฉมไปเรียนเมืองนอกเมืองนาต่างหาก พอได้ยินบุตรชายพูดอย่างน้อยอกน้อยใจ คุณนายเฉลาก็รีบชี้แจงให้เขาเข้าใจเสียงอ่อนเสียงหวานว่า เรื่องน้องได้ไปเรียนเมืองนอกเมืองนาเนี่ยพ่อเหลิมก็รู้อยู่แล้วว่าเพราะเหตุใด ไม่น่าที่จะน้อยอกน้อยใจแม่ หากแม่ไม่ยอมลงทุน ไหนเลยพ่อเหลิมจะได้คุณพาดาอภิรักษ์ภูบาลมาเป็นน้องเขย ผู้ดีอย่างคุณพาดาเนี่ย ถ้าน้องสาวของพ่อเหลิมไม่ได้ไปนอก จ้างให้ก็ไม่มีหวังได้เข้าใกล้ เขาทั้งงามทั้งรูป ทั้งร่ำรวย ศักดิ์ตระกูลสูง หาได้ไม่ง่ายนักหรอกสำหรับผู้ชายสมัยเนี้ย ตอนท้ายหล่อนพูดถึงบุตรเขยอย่างนิยมชมชื่น เรื่องบ้านที่จำนองเขาไว้แล้วใกล้กำหนดไถ่ คุณแม่บอกให้โฉมรู้บ้างหรือยังครับ เฉลิมชัยถาม ยังเลยจ้ะ เพราะแม่เห็นเขาเพิ่งกลับมาใหม่ๆ ไม่อยากกวนใจเขา เอ แต่ผมคิดว่าคุณแม่ลองทาบทามโฉมไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนผมตั้งใจว่าหากโฉมมาคราวนี้ จะขอยืมเขาใช้หนี้เจ้านัดสักสามพัน พอรู้ว่าผมมีน้องเขยเป็นเศรษฐี มันทวงเช้าทวงเย็น อยากจะเอาไปฟาดหัวมันสักที เฉลิมชัยแนะนำมารดา พร้อมกับตระเตรียมแผนการขอยืมเงินน้องสาว เอาเก็บไว้เที่ยวเตร่เฮฮา โดยเอามนัสเพื่อนคนหนึ่งของเขามาเอ่ยอ้างว่าเป็นเจ้าหนี้ เออ พ่อเหลิมอย่าเพิ่งไปกวนใจน้องเลย เชื่อแม่เถอะ เพราะแม่เองก็จะต้องรบกวนเขาอยู่แล้ว มารดารีบห้ามปราม คุณแม่ก็ส่วนคุณแม่สิครับ ผมก็ส่วนผม เงินนิดหน่อยเท่านั้นเอง หากโฉมบิดพริ้วก็เต็มทน อย่างน้อยโฉมก็ควรจะเห็นใจพี่ชายอย่างผมบ้าง พูดจบเขาก็ยิ้มอย่างมีเลศใน ซึ่งทำให้สตรีผู้เป็นมารดารู้สึกไม่สบายใจ หล่อนจึงรีบกล่าวแก้แทนธิดาด้วยนิสัยของบุตรชายคนโต ดีว่าเป็นเช่นไร แม่คิดว่าแม่โฉมนะไม่บิดพลิ้วหรอกจ้ะ แต่ที่แม่พูดก็เพราะแม่รู้สึกเกรงใจเขา อีกอย่างหนึ่งก็คือแม่ยังไม่อยากให้คุณพาดาเข้ามารู้ไส้ของเรา แต่คุณแม่อย่าลืมนะครับว่าเรามัวปิดบังรักษาปมเคืองอยู่อย่างนี้แล้วก็ไส้ของเรามันขาดเสียก่อนจะแก้ไข เรื่องนี้แม่รู้จ้ะ แต่ก็อยากจะรอรอไปก่อน จึงขอร้องพ่อเหลิม นางพุตานทองพูดเสียงอ่อนหวาน ทั้งถามบุตรชายของหล่อนต่อไป อย่างเอาอกเอาใจว่า เมื่อกี้พ่อเหลิมขอยืมเงินแม่ห้าร้อยใช่ไหมจ๊ะ เฉลิมชัยถูมือไปมาอย่างนึกกระหยิ่มในใจ ในความสำเร็จและรับคำว่า ใช่ครับ เดี๋ยวแม่จะไปหยิบให้ อ้อพ่อเหลิมเห็นแก่แม่เถิด อย่าเพิ่งไปกวนใจน้อง มารดาพูดเป็นเชิงขอคำมั่นสัญญาในตอนท้าย ชายหนุ่มจึงก้มศีรษะรับ ตกลงครับ ผมจะเชื่อคุณแม่ ขณะนั้นยังไม่ทันที่คุณนายเฉลาจะลุกขึ้นไปหยิบเงินให้บุตรชาย ทั้งหล่อนและเฉลิมชัยก็ได้ยินเสียงรถแล่นเข้ามาในเขตบ้าน เอ๊ะ ใครมา พ่อเหลิมลองชะโงกดูที่หน้าต่างสิลูก จบบทที่สอง
Artlist dot i o.